สวัสดีค่ะ ช่องปลายฝันเล่านิยาย Dream Zone Novel ขอเสนอนิยายเสียงตอนเดียวจบ เรื่องแพ้รักคุณผู้ชายเจ้าเสน่ห์ เรื่องโดยหวามหวัน พากย์เสียงโดยปลายฝัน เรื่องราวของสาวน้อยที่ถูกคนรักหักอกจนสะบั้น ไม่มีการเยียวยาใดๆจะดีกว่า การหนีไปจากจุดเกิดเหตุ เพื่อจะได้ไม่ต้องสะเทือนใจกับเหตุการณ์เลวร้าย และโชคชะตาผลักดันให้เธอไปได้งานที่บ้านสีขาวริมทะเล ไม่ใช่แค่ได้งาน แต่เธอยังได้รับความเมตตาจากคุณผู้ชาย เจ้านายรูปหล่อเสน่ห์แรงด้วย แล้วเด็กสาวก็แพ้ทางจนได้ เรื่องราวของแพ้รักคุณผู้ชายเจ้าเสน่ห์จะเป็นอย่างไรต่อไป รับฟังได้ที่ช่องปลายฝันเล่านิยาย ช่องที่มีแต่นิยายลิขสิทธิ์ดีๆ สนุกๆ ฟังเพลินค่ะ